กลับมาพบกับช่อง Crying the Man with Gaming นะครับ ก็วันนี้จะพามาดูอาวุธเงาว่าเราอัพอาวุธเงายังไงกันบ้าง โอเค อ่ะเรามาดูกันเลย โอเค ตอนนี้ผมอัพอาวุธเงาได้ถึงเลเวล3นะครับผม แล้วก็ กำลังจะอัพขึ้นเลเวล4แต่เนื่องจากส่วนขยายผมเนี่ยไม่พอ แล้วพอส่วนขยายผมเนี่ยไม่พอเนี่ยผมเลยยังตัดสินใจว่าโอเค ผมยังไม่อัพขึ้นเวล4ละกัน เพราะว่าการใช้ส่วนขยายเนี่ยตอนเวล3เนี่ยมันมีโอกาสสำเร็จ 85% แล้วผมอัพค่อนข้างพลาดไปค่อนข้างเยอะก็คืออัพ fail แหละครับ อัพไม่ติดไปค่อนข้างเยอะก็เลยต้องรอส่วนขยายเพิ่มเติมจากบอสกิลก่อนนะครับ ถึงจะ เต็ม skill นี้ได้ พอเต็ม skill เนี้ยผมถึงจะอัพไปเวล4นะครับ ผมเลยยังไม่ได้อัพเพราะว่ายังอยากเอาเงินไปทำส่วนอื่นก่อน อัพค้างไว้แล้วก็ไม่มีส่วนขยายมาอัพ ตัวเลเวล skill ครับ โอเคในส่วนของขั้นหน้านะครับ คือขั้นหน้าเนี่ยมันจะมี 2 แบบครับ คือสาย PVP กับสายตัวที่เรียกว่า PVE ก็คือตีมอนตีบอส ซึ่งสายตีบอสเนี่ยเราก็จะใช้ skill ช่องแรกนะครับ คือ Ambush บวก Brute Force เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะได้ damage stack มานะครับ ก็คือเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นเลข 4 ตัวนี้ ก็คือทุกครั้งที่เราใช้ skill 1ครั้งอะครับ มันจะ stack 1ขั้น แล้วคือมันซ้อนทับได้แค่ 4 ซ้อนทับสูงสุดได้แค่ 4 ครั้ง ก็คือ ให้ดูครับ ภายในช่วงเวลาเอฟเฟกเนี่ย จะซ้อนทับ P damage เพิ่มขึ้น 4 ครั้ง ก็คือเราจะมี P damage เพิ่มขึ้นเนี่ย 3.125 คูณ 4 ครั้ง ก็คือโดยประมาณก็คือประมาณ 12%โดยประมาณนะครับ 12%โดยประมาณ แล้วคือเราต้องให้ skill เนี่ยมัน cooldown ทันกันครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ใช้มันจะ stack ขึ้นไป 1 ถ้าเราไม่ได้ใช้ภายในประมาณ 10 วิเนี่ย มันจะถูก reset cooldown ไปก็คือเหลือขั้น0ฉะนั้นคือสาย skill จำเป็นต้องมี skill นี้มากครับในการใช้งาน เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่ม P damage ได้มาก ตั้ง 12%ครับ ดูที่ส่วนพิมพ์ลายครับ พิมพ์ลายผมใช้ ตัวนี้ครับ ใช้ Venom Knife และ Venom Dart จะทำให้เป้าหมายเนี่ยถูกลด Final Damage Reduction เนี่ย 3.125%ซ้อนทับอีก 4 ชั้นนาน 12 วิ คือ skill เนี้ยครับ เก็บเวลอ่ะจะไม่ค่อยเห็นผลครับ จะไปเห็นผลตอนที่ เราใช้ตอนตีบอสครับ เพราะว่าตีบอสเนี่ย Venom Knife กับ Venom Dart เนี่ยเราแทบจะสแปมทุกๆ 3 วิครับ พอมัน stack ครบ 4 ครั้งเนี่ย ก็เหมือนเราได้ damage แรงขึ้นไปอีก 12%ครับ ก็คือลดพลังป้องกันบอสไป 12%โดยประมาณนะครับผม ก็จะได้ความแรงเพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่งพออัพเลเวล4เนี่ยเราก็จะอัพขั้นได้อีกครับผม ส่วนหนังสือครับมีให้เราใช้แค่ skill เดียวนะครับ ก็ ผมยังใช้แค่ skill เดียวอยู่ก็คือ skill slash แล้วทำให้เป้าหมายถูกลด heal effect นาน 10 14%นาน 6 วิ ซึ่ง skill เนี้ยมีผลถึงในระดับ PVP ด้วยนะครับ คือ PVP อ่ะ เวลาเราใช้ slash อะครับ ตัวคนที่ได้รับ heal จากพระเนี่ยจะได้รับ heal น้อยลงด้วยครับผม ซึ่ง ตัวเนี้ยเมื่อมันไม่ได้บอกว่าเป็น PVE หรือ PVP อ่ะอยู่ในตัว skill เนี่ยแสดงว่ามันมีผลทั้ง 2 ประเภทครับ เราทดสอบมาแล้วในห้อง PVP นะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบมาแล้วก็พอเป็นถึงเวล 5 เนี่ย มันจะได้ slash เวล 2 มาซึ่งมันโกงมากครับ ลด heal ไป 30%นาน 6 วิ แล้วมีโอกาสอีก 7.5%ที่จะใช้ skill นี้ได้อีกภายใน 10 วิ ก็คือใช้ปุ๊บแล้วก็คือใช้อีกครั้งหนึ่งเลยครับ แล้วคือมันจะ combo กับมีดตัว Dragon Killer ทำให้มันมีสิทธิ์ reset skill ซ้ำแล้วฟันไปได้เรื่อยๆนะครับ มันเลยเป็น skill ที่โกงมากๆอีก skill หนึ่งซึ่งการอัพอาวุธเงาของผมเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่อง step การอัพเนี่ยผมอัพตัวไหนก่อน ซึ่งถ้าเราทำ quest guild มาครบตั้งแต่แรกนะครับ หมายถึงว่า quest guild มาครบตั้งแต่แรกOther World ลงครบมาตั้งแต่แรก แล้วก็เก็บส่วนจารึกมาตั้งแต่แรกนะครับ จารึกเนี่ย เราจะอัพเต็มได้ทั้งหมดเลยครับ 1 2 3 1 2 3 4เนี่ยครับ คือเริ่มแรกอัพ strength ก่อนครับ strength ให้เต็มก่อน พอ strength เต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยให้อัพค่า haste ให้เต็มครับ ค่า haste เนี่ยเราต้องใช้เป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราได้ level skill ที่สูงขึ้น พออัพค่า haste เต็มเนี่ยให้อัพ dex ให้เต็มครับ เพราะ dex 4ผมรู้สึกว่าประมาณ1 dex จะได้ 4 ค่า haste ครับผมโดยประมาณนะ แล้วเราก็ต้องใช้ค่า haste ก็คือเนี่ยผมได้ประมาณ 80 ค่า haste ฟรีๆครับผม แล้วก็ค่อยมาอัพ P pen นะครับแต่โดยปกติแล้วอ่ะไอตัวช่องเนี้ยมันเหลืออยู่แล้วครับเนี่ยผมยังเหลืออีก60กว่าอันเลย ฉะนั้นเนี่ยมันสามารถอัพเต็มไปได้เลยครับ ไม่ได้มีผลอะไร ถ้าคุณทำตัว quest guild มาตั้งแต่แรกนะครับ ส่วน step การอัพตัวส่วนขยายเนี่ย ตัว P Attack เนี่ยให้อัพเต็มไว้ก่อนครับ พออัพ P Attack เต็มปุ๊บเนี่ยให้อัพค่า haste ให้เต็มครับสองอันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเราได้ P Attack เท่ากับเราโจมตีแรงขึ้น เราได้ค่า haste มากขึ้นเท่ากับเราใช้ level skill ได้สูงขึ้นครับ เมื่อเราใช้ level skill ได้สูงขึ้นเท่ากับ damage เรามากขึ้นเหมือนกัน ส่วนค่า pen เปอร์เซ็นต์เนี่ย 6-7%เนี่ยมันน้อยมากๆครับ ถ้าเทียบกับในส่วนของการ์ดหรือในส่วนของตัวไปตีบวกประดับอะไรพวกนี้นะครับ 6%สำหรับผมแล้วตอนนี้คือน้อยไม่ได้ถือว่าขึ้นมาเยอะหรืออะไรมากมาย แล้วก็ตัว Final P Damage Bonus 3%เนี่ยไปตีประดับก็ได้มากกว่าครับ ฉะนั้น 2 อันเนี้ยถ้าเราไม่มีส่วนขยายเหลือนะเราค่อยมาอัพ ส่วน Physical Lifesteal เนี่ยครับ จริงๆ ผมยังไม่ค่อยอยากให้อัพเท่าไหร่ครับ เนื่องจากมันไม่ค่อยคุ้มครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีของที่แรงหรือเป็นค่อนข้างค่อนไปทาง mid game ถึง end game แล้วนะครับ มันจะยังไม่ค่อยเห็นผลดีเท่าไหร่ครับ ฉะนั้นก็อันนี้เก็บไว้อัพหลังสุดเลยครับผม มีส่วนขยายเหลือแล้วค่อยเริ่มอัพนะครับ คร่าวๆวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับสำหรับการอัปเกรดอาวุธเงายังไงก็ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะครับผม ยังไงก็เจอกันครับ